โอเคครับยินดีด้วยกับซุปเปอร์บอลครับวันนี้โอ้โหต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจไม่รู้ทำด้วยอะไรแต่ว่าวันนี้ชนะอย่างประทับใจนะครับการเตรียมพร้อมของซุปเปอร์บอลก่อนหน้าการชกคุยสักนิดหนึ่งเป็นไงฮะ
ครับผม ก็ผมก็ เตรียมพร้อมมาตลอดนะครับเพราะว่า ก็ห่างหายจากเวที วันรายการวันไปประมาณ6 เดือนครับแต่ว่าก็ไม่ได้หนีไปไหนครับเพราะว่าผมก็ไป เก็บตัวที่ ทหารครับแล้วก็ไปคัดตัวทีมชาติไทยแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนทีมชาติไทยครับไปแข่ง กีฬามวยไทยสมัครเล่นเอเชียนอินดอร์เกมครับ ในปีหน้าครับก็เลยพอร่างกายเรายังซ้อมอยู่ตลอดเวลามันก็ พอมีรายการผมก็เล่น ก็ได้เลยครับ
นะแสดงว่าร่างกายพี่มีปัญหาเลยสบายมาก
ครับผม ใช่ครับ
นะครับกับผู้ชกวันนี้ศึกษาเข้ามามากน้อยขนาดไหนฮะ
ก็ศึกษาพอสมควรอยู่ครับเพราะว่า อีกอย่างแล้วโลโบก็ตัวใหญ่ด้วยครับ ก็แต่มวยผมก็ดูว่าผมไม่ได้เป็นรองเขาหรอกครับแต่ว่า ก็คือการห่างหายเวทีครับมันก็ทำให้ผมลำบากใจนิดหน่อยครับผม
ก็เลื่อนเวทีไปว่า
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็จุดหักเหเนี่ยมันน่าจะอยู่ในช่วงของยกที่2 นะฮะยกที่2ในตอนนั้นเรากดเปรี้ยงเข้าไป
ครับ ครับ
นะได้นับ8
ใช่ครับ
หมัดนั้นคิดว่าไงฮะ
ผมคิดว่าเขาไม่ลุกครับแต่ร่างกายเขาดีมากครับ ก็คือเขาทิ้งตัวลงไปเหมือนจะไม่ลุกเลยครับแต่สุดท้ายเขาก็ลุกขึ้นมาครับครับผมก็คือว่าร่างกายเขาเนี่ยดีมากๆเลยครับแล้วเขาเดินใส่ผมด้วยครับ
ครับ เอากันนั่นนะสิ
ใช่ครับ
ก็หลังจากนั้นยกที่2เนี่ยเขาพยายามที่จะเอาคืนแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ไม่ได้ตกใจอะไรครับแต่ว่าก็พยายามป้องกันตัวครับคือรัดกุมครับเพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ ใช่ครับผม
นั่นสิและโดยเฉพาะยิ่งยกที่3เนี่ยเขาบี้เราหนักมากต่อยลำตัวตุ๊บตับตุ๊บตับโอ้โหซุปบอลโดนเข้าไปแบบจะแย่อยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับยกช่วงต้นยกอะครับจุกเลยครับยก ก็ยอมรับว่าจุกครับแต่พอปุ๊บแล้วมันอยู่ได้ครับก็คือว่าร่างกายเราก็ดีอยู่ครับพอโดนแล้วมันฟื้นเร็วครับ
ตอนนี้สองสิบจะทิ้งตัวดีหรือไม่ทิ้งตัวดี
ก็คือแน่นอนผมไม่ทิ้งแน่นอนครับผมยังไงผมก็ไม่ทิ้งถ้าไม่นี่ครับ
แต่ก็โดนหนักจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
นะแล้วก็เตะสวนไปปั้งปั้งแทงเข่าสวนไป
ครับ ครับ
เอาอยู่
ครับผมเอาอยู่ครับ
โอ้ตอนมีการประกาศคะแนนเนี่ยยังใจหายใจคว่ำไหมว่าเอ้ยเราชนะหรือเปล่าวะ
ผมมั่นใจว่า ผมชนะครับเพราะว่าต้นยกสามเขาได้ครับแต่ปลายยกเราได้ครับ เราเตะเตะเตะเข้าเขาไม่บังเลยครับแล้วก็มาได้ลูก เตะขาหน้าสองทีครับ ใช่ครับตรงนั้นแหละครับก็คือ
นะ
บอลเจอรถถังไปเลย
ไม่ <laughs> ถึงแล้วครับเนี่ย
นะฮะก็ชนะอย่างที่ว่าสะใจว่างั้น
แย่เลย ครับผมครับ
นะฮะ จุดบกพร่องของเกมนี้คิดว่าเราจะต้องไปแก้ไขอะไรอีก
ก็คือจุดบกพร่องนะครับ
เราข้อมูลเล็กซุปเปอร์บอลจะได้หมด
ก็คือจุดบกพร่องของผมนะครับก็คือต้อง ก็ต้องไปย้อนดูเทปอะครับ ส่วนตัวผมก็คือว่าก็ยังโอเคอยู่ครับแต่ต้องไปดูย้อนดูเทปว่าเราน่าจะปรับปรุงตรงไหนมั่งครับผม
นะ
ใช่ครับ
และจากข่าวที่ออกมาจากทางต้นสังกัดจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็น รถถังอย่างเงี้ย
ยังไม่ถึงหรอกครับยังไม่ถึงเขาหรอกครับ
คือขอเวลาอีกหน่อย
ครับผมใช่ครับ
เอาขอเวลาอีกสักกี่ไฟต์ดีก่อนที่ไปเจอเขาเนี่ย
ครับผมให้เราเข้า ONE Championship ให้ได้ก่อนครับ
อ๋อไปทีละ step ก่อน
ใช่ครับใช่ครับทีละขั้นครับ
แต่ลูกพี่เราใจร้อนแล้ว
ครับผม
ใจร้อนมันใจโลโก้เนี่ย
จะเรียกเฮียตีมาคุยเลยไหม เฮียตีมาคุยเลยไหม
นะครับ
อ่ะชัยชนะในครั้งนี้ถือว่ามันติดตามมากๆครับ
ครับผม
อยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่ติดตามเชียร์เราครับ
ก็ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนหมัดมวยแล้วก็ ทุกๆท่านนะครับที่วันนี้มาเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมที่สำคัญก็คือ น้าหมายครับแล้วก็พี่กฐินแล้วก็ เฮียตีที99แล้วก็พี่โอม วันของโอม MBK ครับที่คอยสนับสนุนแล้วก็ support ผมมาตลอดครับ ถึงผมท้อแต่ว่า ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้ผมครับ ทำให้ผม ยังยืนหยัดที่จะสู้ต่อไปได้ครับผม แล้วก็ สำคัญมากๆครับแฟนมวยนี่แหละครับที่ยังคอยสนับสนุนครับผมขอบคุณมากครับ
เอาเป็นว่ากับรถถังนี่ยังไม่โอเค
ยังครับยัง
จริงป่ะเนี่ย
จริงครับจริงจริง
โอเค
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นี่ตีเน็กต่อเลย
เฮียตีเฮียตีเฮียตีดีกว่ามา
มาเลย
เฮียตีต่อเลยคุยหน่อยกับนักมวยก็ได้
นั่งด้วยกัน
นั่งด้วยกันเลย
ต้องมีเก้าอี้ไงต้องมีเก้าอี้
นี่ไงเฮียเอาเฮีย โอ้โห
นั่งไม่ลงอาจารย์ร้อน
นะ กินน้ำกินข้าวให้เรียบร้อย
เอาแบบเบส
เอาไปเอายัง
นะ โอเคฮะเฮียตีวันนี้พูดถึงฟอร์มของทางซุปเปอร์บอลก่อนนะเป็นไงบ้างฮะฟอร์มของซุปเปอร์บอลในวันนี้
วันนี้ถือว่าผ่านนะครับแต่ปัญหาคือ โลโบใหญ่มาก
ใหญ่
ใหญ่แล้วเขาไม่ยุบ ปัญหาคือวันนี้ไม่ยุบถ้าเราเป็นมวยที่ไม่มีหัวใจวันนี้แพ้แน่นอน
ยกสองตอนที่ว่าซุปเปอร์บอลต่อยเปรี้ยงได้นับ8ตอนนั้นคิดว่าไง
ก็คือเราถามว่ามวยเนี่ย เราชนะอะไร เราชนะตีนซ้ายมันก็ต่อยง่ายจริงถ้าเขาจะมาต่อยหมัดหรือมาเข่าเราเนี่ยเราก็ออกตีนซ้ายตีนซ้ายไปเรื่อยเราก็กินอยู่แล้วมีจังหวะก็กระแทกไปแค่นั้นเองไม่ได้อะไรยุ่งยากแต่ปัญหาซุปเปอร์บอลเป็นมวยไม่แพ้มวยเข่าแต่วันนี้ เจอมวยที่มันใหญ่มาก ใช่ไหมเจอมวยที่มันใหญ่มากถามว่านักมวยอ่ะทำไมผมมองซุปเปอร์บอลสู้รถถังได้ เพราะว่าซุปเปอร์บอลใหญ่กว่ารถถัง ใช่ไหมเวลาเบียดไปเบียดไปเรามีโอกาสเยอะ และเกมการต่อยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดใช่ไหมเกมการต่อยและรูปร่างเรา ไม่ได้เป็นรองเขา ใช่ไหมลำน้ำมูลก็สู้ได้ ใช่ไหมเพราะอะไรเราไม่ได้ไปรองผมถามมาทุกวันนี้ลำน้ำมูล135ต่อยกับใคร ซุปเปอร์บอล138ต่อยกับใคร
อ่า
มีตัวไหมล่ะ
คิดว่าทั้งคู่เนี่ยพร้อมแล้วที่จะเจอกับรถถังว่างั้น
ใช่
ถึงเวลา
ถึงเวลา
อ่าฮะ
ครับเพราะรถถังเขาไม่มีตัวต่อยอยู่แล้ว นอกจากซุปเปอร์เล็กแล้วมีใครอ่ะ รถถังมีใครอ่ะนอกจากซุปเปอร์เล็ก
อ่า
แล้วถามอย่างเนี้ยต่อยกับซุปเปอร์เล็กก็เบียดมาอยู่แล้ว ใช่ไหมแล้วถามลำน้ำมูลถามว่าทางนั้นขวากับซ้ายมันก็โอกาสมันก็สูงอยู่แล้ว ของเรา135ก็ไม่มีตัวต่อย ใช่ไหมฮะ 135 เรามีตัว
แสดงว่าพร้อมทั้งรถถังพร้อมทั้งซุปเปอร์เล็ก
ผม
พร้อมหมด
พร้อมหมดนะครับตัวไหนผมก็สู้อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่โต
เนี่ยผมย้อนถามเข้าไปถึงเกมในวันนี้นะฮะ
ใช่ไหมล่ะ ครับ
ในช่วงยกที่3ตอนที่ซูเปอร์บอลโดนต่อยลำตัว
อาการออกอาการ
อาการเงี้ยเฮียตียังไงเฮียตี
คือเรามองว่าเด็กเรามันมีหัวใจ ใช่ไหมเด็กเรามันมีหัวใจ ใช่ไหมของเรามันไม่ใช่ เป็นมวยที่ยอมง่าย ใช่ไหมแล้วนักมวยเนี่ยได้นับมากำลังใจมันสูงอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ได้นับอีกประเด็นหนึ่งถ้าได้นับมาใช่ไหมกำลังใจมันคนละแบบกัน
อ่าฮะ
มันจะ
ใช่ไหมล่ะนักมวยเนี่ยถามแต่ว่าอะไรได้นับปุ๊บหัวใจมันพองโตอยู่แล้วแต่ไม่ได้รับโดนชุดนั้นอาจจะทิ้งตัวได้
อาจจะห่อเหี่ยว ถอดใจได้
ใช่ไหม
ใจหายไหมในตอนที่ว่าโดนล้วงลำตัวแบบ
เฮียใจหายตัวเฮียยังไง
ผมถามว่า ผมไม่ตกใจเพราะว่าเรารู้เนี่ยเด็กอยู่กับเรามากี่ปีหัวจิตหัวใจเราต้องรู้ไม่นั้นผมจะท้ารถถังได้ยังไง
อ่า
ถ้ามวยผมกลัวหมัดผมจะท้ากล้าท้ารถถังเหรอ
อ่า
ใช่ไหมไอ้โดนเรื่องนี้มันธรรมชาติ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
โอเค
เฮียตีครับนอกจากแผลเรื่องพอพูดถึงตัวซูเปอร์บอลเทียบกับรถถังแล้วนอกจากแผลเรื่องความใหญ่ เฮียตีคิดว่ามีจุดไหนอีกหรือมีข้อไหนอีกที่ ซุปเปอร์บอลสามารถจะสู้กับรถถังได้
ก็ซ้ายไง หนึ่งซ้ายช่วงใหญ่ ของเราได้ใหญ่ ใช่ไหมได้ใหญ่มันปะทะได้อยู่แล้วมวยถามมวยตัวเล็กตัวใหญ่มันต่อยกันได้อยู่แล้วใช่ไหม เราไปลองแต่เราได้ใหญ่มันก็ต่อยได้เหมือนโลโบ้วันเนี้ยลองถ้าตัวเท่ากันเด็ขึ้นมาจะราคาอะไร ใช่ไหมแล้วเราได้ใหญ่อะผมถามว่ามันก็ต้องเบียดได้เพราะมวยตัวใหญ่เวลาเบียดไปแล้วมันไม่ยุบตัวเล็กเวลาโดนแล้วมันยุบ ใช่ไหมล่ะนี่คือเหตุผล ใช่ไหมผมถึงบอกว่าซุปเปอร์บอลพร้อมเพราะว่าเล็กกับใหญ่
ตรงนี้นะเรื่องของรูปร่างนี่นะ
ครับรูปร่างนี่แหละสำคัญ
จะทำให้คู่นี้มาน่าจะเจอกันได้
ใช่ใช่ และอย่างที่สำคัญมวยถ้ามีหัวใจมันอยู่ได้ ถ้าคุณกลัวเขาคุณไม่ต้องไปต่อยแพ้
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ผมขอบคุณมาก
ับ
ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเฮียขอบคุณครับโอ้
ครับ